ครับผมสวัสดีครับสวัสดีแม่ๆทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ รุ่งเรือง แฟมิลี่นะครับแม่วันนี้มาอัปเดต นะครับคุณยายบุญมีของเรานะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมหลังจาก ช่องก็หายนะครับช่องหาย เราก็ไปอยู่เครื่องที่มันพังแล้วนะครับผมแล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ วันนี้รุ่งเรืองนะครับมาอัปเดตนะครับยายบุญมีให้คุณพ่อคุณแม่ได้ดูกันนะครับ บุญสวัสดีสวยเร็วสวยหน่อยสวยหน่อยคุณยาย สวยๆค้างไว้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 นี่นะครับ นี่นะครับเป็นท่าแรกท่าเดียวของคุณยายนะครับผมเนาะตั้งแต่เกิดเป็นช้างมานะครับ เรามาอัปเดตนะครับแผลนะครับของคุณยายนะครับหลังจากที่พ่อควานรักษามา ตั้งแต่เดือนมกรานะครับ นะ เดือนมกรานะครับจากเท่าฝ่ามือนะครับตอนนี้ก็ เหลือน้อยแล้วนะครับผมดีขึ้นทุกวันนะครับแต่อาจจะ มีรอยหางนะครับเพราะว่าช่วงนี้ไอ หาง ของเขาจะฟาดไปโดนพอดีนะครับมันก็เลย ต้องหายช้าหน่อยนะครับผมเนี่ยหางก็จะฟาดไปโดนแผลอยู่เรื่อยๆนะครับถ้าเอา อะไรปิดไว้ก็ไม่อยู่นะครับ เนี่ย นะครับเขาก็จะไล่แมลงนะครับ ก็ถือว่า เป็นไปในทางที่ดีนะครับผม ครับผมก็จะ รอแขกอยู่อย่างนี้ครับแม่นะครับเป็นเวลา1 เดือนแล้วมั้งนะครับวันละเที่ยว2 เที่ยวนะครับผม นะครับก็อยู่ไปนะครับ บางวันก็ได้ค่า ปลาทูนะครับบางวันก็ไม่ได้สักคะแนนนะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับรอบๆนะครับ ช้างก็จะ ยืนอยู่อย่างนี้ครับแม่นะครับ ก็ได้แต่ภาวนานะครับ อยากให้มีแขกขึ้นมาบ้างนะครับผม นี่นะครับ